สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องแรงจากสนามโน้มถ่วงกันนะคะ แรงจากสนามโน้มถ่วง แรงจาก สนาม โน้มถ่วง จะมีผลต่อวัตถุที่มีขนาดใหญ่ นะคะ หรือที่มีมวล มากๆ มีมวลมากๆนะคะ เนื่องจากว่า จะเป็นแรงที่ ยึด ระบบขนาดใหญ่ๆเนี่ยให้คงรูปอยู่ได้ เช่น ระบบกาแล็กซี่ที่ยังคงเป็นรูปที่มีดาวต่างๆ เคลื่อนที่วนรอบๆจุดศูนย์กลางที่เรียกว่าดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นระบบกาแล็กซี่อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเรียกว่ามีแรงโน้มถ่วง หรือโลกเราก็แล้วแต่ที่มีดวงจันทร์โคจรรอบโลกได้นี่ก็เพราะว่าโลกเรามีแรงโน้มถ่วง แล้วก็สามารถทำให้ดวงจันทร์หรือดึงดูดดวงจันทร์ให้สามารถโคจรรอบๆโลกเราได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วง อีกอันนึงก็คือ บรรดาดาวเคราะห์ต่างๆ หรือ บริวารต่างๆที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ อันนี้ก็เนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงเหมือนกันเนาะ ถ้าสมมติว่าเราโฟกัสมาที่โลกเราเลยนะคะ โฟกัสมาที่โลกเรา อันนี้คือโลกเรา เสร็จแล้ว ถ้าสมมุติว่า ตัวเราอะค่ะอยู่บริเวณผิวโลก ตัวเราก็จะโดนแรงของ โลกเนี่ยดึงเข้าสู่ใจกลางด้วยเหมือนกัน ที่เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงอย่างนี้ ทีเนี้ยแรงโน้มถ่วงที่โลกดึงตัวเราเข้าสู่ใจกลางโลกเนี่ยก็จะมีค่าคงตัวนะคะ มีค่าคงตัว ไม่ว่าเราจะอยู่บริเวณใดของโลกกันแล้วแต่ นะคะ ทั่วโลกเลยทุกๆผิวโลก ก็จะโดนดึงเหมือนกันหมด โดยแรงนี้จะต้องมีทิศตั้งฉากกับผิวของโลก ทีนี้บางคนบอกว่า โลกไม่ได้กลมมองอะโลกอาจจะเราบอกว่าโลกเป็นผลส้มโหนี่โลกของครูนะคะ โลกเป็นผลส้ม ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะน่าเกลียดเกินไป โลกเป็นผลส้ม ก็ทีนี้ก็จะมีบริเวณที่ต่อวัดจากจุดศูนย์กลางออกมาเนี่ยกับวัดจากจุดศูนย์กลางออกมาหนูดูนะคะ เส้น A กับเส้น B เนี่ยก็มีขนาดยาวไม่เท่ากันใช่ไหมคะทีนี้เขาก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเราอยู่ตรงเนี้ยค่าแรงโน้มถ่วงตรงจุด A เนี่ยค่ะกับค่าแรงโน้มถ่วงตรงจุด B เนี่ยมีค่าเท่ากันไหม ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่าแรงโน้มถ่วงอันเนี้ยจะขึ้นอยู่กับว่าจุดเนี้ยอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางน่ะมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ ถ้าอยากจะเห็นว่าเส้นสีแดงหรือเส้น A เนี่ยก็จะยาวกว่าเส้น B ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าแรงโน้มถ่วงของเส้น A อะตรงจุด A อะก็จะมีค่ามากกว่า แต่ถ้าเทียบกับ วัตถุเช่นโลกเรากับตัวเรา เราจะเห็นว่าตัวเรากับโลกเราเนี่ยขนาดเทียบกันไม่ได้เลย ซึ่งโลกเราใหญ่มาก ถ้าเราเทียบกับตัวเราแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ค่าของแรงดึงดูดที่ โลกเราอะดึงตัวเราเข้าสู่ใจกลางโลกอะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ตำแหน่ง A หรือตำแหน่ง B เนี่ยห่างกันเพียงเล็กน้อยมาก จนนักวิทยาศาสตร์บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในภาคพื้นทวีปใดๆในโลกนี้ก็แล้วแต่ ก็ให้คิดว่าแรงดึงดูดของโลกที่ดึงเข้าสู่ใจกลางโลกเนี่ยมีค่าเท่ากัน นะอย่างนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะกำหนดว่าไอ้ตัวแรงดึงดูดที่ดึงเข้าสู่ใจกลางโลกเนี่ยเราให้แทนด้วยตัว G นะคะ เรียกว่า แรงโน้มถ่วงของโลก แรง โน้ม ถ่วง ของ โลกแบบนี้นะคะ ซึ่ง G เนี่ยเป็นเวกเตอร์ด้วยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่คุณครูเขียนแรงตรงนี้เห็นไหมคุณครูใส่หัวลูกศรใช่ไหมคะ มีทิศเข้าสู่ใจกลางของโลก และมีขนาดเท่ากับ 9.8 นิวตันต่อ กิโลกรัม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ก็ได้นะคะ ใช้หน่วย2ตัว เพราะว่าอะไร ทำไมจึงมีค่าเป็น 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ก็เพราะว่าในขณะที่เราเอามวลไปวางไว้บนผิวโลกบริเวณนี้ค่ะ ค่าแรงโน้มถ่วงอันนี้กระทำต่อมวลที่เราไปวางก็คือใช้มวล 1 กิโลกรัม ค่าออกมาก็เลยกลายเป็น 9.8 นะคะ ต่อไป ถ้าเราเทียบสมมติว่าครูบอกว่าอันนี้ค่ะคือผิวโลกเรานะ ถ้าครูเอาวางวัตถุวางไว้ตรงนี้ เอาวัตถุวางไว้ตรงนี้ เอาวัตถุวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาวัตถุวางไว้ตรงนี้ ถามว่าจะมีค่า G หรือค่าแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยเท่ากันไหม ดูอย่างนี้เลยนะคะ เอาสมมติเป็นตัวเลขเลยนะ ถ้าสมมติอันนี้ที่ผิวโลกพอดีผิวโลก พอดีเลย บริเวณนี้เอาเป็น ชั้นที่เป็นเครื่องบินก็แล้วกัน ชั้นนี้เป็นชั้นที่เป็นเครื่องบิน ที่ขึ้นไปบินนะคะ สูงขึ้นไปอีกนิดนึง เอาเป็นอะไรดีนะ เอาเป็นดาวเทียม ชั้นที่ดาวเทียม ตำแหน่งที่ดาวเทียมอยู่ ดาวเทียมสื่อสาร นี่เขียนให้ชัดเจนไปเลย ดาวเทียมสื่อสาร ข้างบนเอาเป็นตำแหน่งของดวงจันทร์ จะได้ไกลๆหน่อย อย่างเงี้ยค่ะนะจะเห็นว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยไม่ว่าบนผิวโลกบนตำแหน่งที่เครื่องบินตำแหน่งที่ดาวเทียมอยู่หรือว่าตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่ ระยะจะไกลกันมากถ้าอย่างเนี้ยค่า G มีค่าไม่เท่ากันแน่นอน นะคะที่ผิวโลกเราบอกว่าค่า G มีค่าเท่ากับ 9.8 ใช่ไหมเมตรต่อวินาทีกำลังสองทีนี้ถ้าตรงที่บริเวณเครื่องบินอยู่เนี่ยค่ะ บริเวณเครื่องบินอยู่ตรงนี้ค่ะค่า G จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 8.68 เมตรต่อวินาทีกำลังสองตรงบริเวณดาวเทียมสื่อสารตรงนี้ค่า G จะอยู่ที่ 0.225 เมตรต่อวินาทีกำลังสองแล้วที่บนดวงจันทร์อยู่ที่ 0.026 อุ้ยเขียนไม่ตรงเอาใหม่นะ 0.026 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนี่เห็นไหมคะ คุณครูกำลังจะบอกอะไรคุณครูกำลังจะบอกว่าที่ผิวโลกเนี่ย 9.8 ใช่ไหมคะ พอขึ้นขยับขึ้นไปชั้นที่เครื่องบินอยู่ 8.68 พอไปอยู่ที่ดาวเทียมสื่อสาร 0.22 พอไปอยู่ที่ดวงจันทร์ 0.026 ก็แสดงว่าค่า G ถ้ายิ่งสูงขึ้นไปค่า G ก็จะยิ่งมีค่าเป็นไง น้อยลงใช่ไหมค่า G ก็จะยิ่งมีค่าน้อยลง ต่อไปในเมื่อเรารู้แล้วว่าตอนนี้คอนเซปต์ของเราก็คือ1 1นะ สนามจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะจะเกิดกับวัตถุที่มีมวลขนาดใหญ่หรือมีมวลมากๆมีผลกับเขาเช่นระบบกาแล็กซี่ หรือดาวเคราะห์ที่เคลื่อนที่รอบๆดาวฤกษ์ต่างๆนี่ได้หมดหรือว่าดวงจันทร์โคจรรอบโลกเนี่ยค่ะเกิดเนื่องจากสนามโน้มถ่วงนะคะแล้วถ้าเราเอามวล โฟกัสมาที่โลกเราถ้าเราเอามวลไปไว้ที่ผิวโลก เอามวลไปไว้ที่ผิวโลกเอามวลไปไว้ที่ระดับขึ้นไปที่ครูยกตัวอย่างเป็นชั้นที่เครื่องบินอยู่หรือดาวเทียมสื่อสารหรือดวงจันทร์ก็จะเห็นว่า ค่าของแรงโน้มถ่วงนั้นจะมีค่าลดลงนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเทียบที่โลกเราเป็นจุดอ้างอิงแล้วเราก็จะบอกว่าบริเวณที่เราอยู่บนผิวโลกแต่ตำแหน่งต่างๆกันซึ่งทำให้ค่าของรัศมีหรือวัดจากใจกลางโลกออกมายังตำแหน่งที่เราอยู่เนี่ยค่ะในทั่วทั้งโลกเราเนี่ยซึ่งมีค่าไม่เท่ากันแน่นอนเนื่องจากว่าโลกเราไม่ได้กลมเหมือนลูกฟุตบอลใช่ไหมคะถามว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยค่าแรงโน้มถ่วงเนี่ย ไม่เท่ากันแน่นอนแต่ว่า ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยจากการที่เราได้ทดลองแล้วปรากฏว่าค่าเนี่ยห่างกันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเล็กมากจนเกือบจะทำให้ ตัวเลขไม่ขยับเลยนักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เลยใช้ค่า G อะค่ะทั่วทั้งโลกเลยไม่ว่าจะยืนอยู่ที่ไหนขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ทวีปแอฟริกาทวีปเอเชียอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้มีค่าเท่ากับ 9.8 นิวตัน ต่อกิโลกรัมหรือ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนาะค่ะ ต่อไปหัวข้อต่อไป การเคลื่อนที่ของวัตถุในสนามโน้มถ่วงของโลกนะทีนี้ ถ้าสมมติว่า ครูวาด โอ้ย <laughs> อันนี้คือโลกเดี๋ยวโลกสีเขียว นี่คือโลกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเรา วัตถุวางเอาวัตถุวางตรงนี้ วางไม่ได้เนาะวัตถุลอยอยู่ตรงนี้ก่อนเอาวัตถุเรากำลังจะปล่อยให้วัตถุครูใช้คำว่าปล่อยนะ ปล่อย ให้วัตถุก็จะร่วงลงมาเข้าสู่ใจกลางโลกแบบนี้เลยร่วงลงมาด้วย แรงดึงใช่ไหมคะที่เราเรียกมันว่าแรงโน้มถ่วงของโลก เขาบอกว่าเมื่อวัตถุเนี่ยถูกปล่อย ให้เคลื่อนที่ ในบริเวณสนามโน้มถ่วงของโลกสนามโน้มถ่วงของโลกก็คือบริเวณนี้ค่ะเนี่ยเพราะว่าไม่ว่าจะเอาไว้ตรงไหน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 ก็จะโดนโลกอ่ะดึงเข้าสู่ใจกลางโลกหมดเราก็เลยเรียกว่าสนามเป็นสนามนะคะบริเวณที่มีแรงของโลกเนี่ยแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยกระทำต่อวัตถุที่อยู่ภายใต้ตรงนั้นเราก็เรียกว่ามีสนามโน้มถ่วง วัตถุเนี่ยในการเคลื่อนที่ของวัตถุพอเขาเคลื่อนที่ลงมาตอนแรกอ่ะปล่อยเนี่ยก็แปลว่ามีอัตราเร็วไหม ปล่อยจะไม่มีอัตราเร็วเพราะฉะนั้นอัตราเร็วจะเป็น0ในขณะที่เริ่มต้นเคลื่อนที่เขาก็จะค่อยเพิ่มความเร็วมากขึ้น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 จนกระทั่งมากที่สุดตรงชิดกับพื้นผิวโลกเลยถ้า บอกว่ามีความเร็วมากขึ้นก็แสดงว่า v ตรงนี้มีค่าค่าหนึ่งแล้วถูกไหมคะโดยซึ่งยังไงก็ต้องมากกว่า0แน่นอนก็แสดงว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอัตราเร็วพอเปลี่ยนแปลงอัตราเร็วก็แสดงว่าในการช่วงของการเคลื่อนที่ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งมาถึงตรงนี้ก็จะต้องมี อัตราเร่งหรือความเร่งเกิดขึ้นนะคะเปลี่ยนแปลงความเร็วก็จะมีความเร่งเปลี่ยนแปลงอัตราเร็วก็จะมีอัตราเร่งเนาะ วัตถุก็จะถูกเคลื่อนที่ลงไม่ใช่จะถูกสิเนาะวัตถุก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่ ผิวโลกโดยมีอัตราเร็วเปลี่ยนไปก็คือมากขึ้นเราเรียกว่าวัตถุมีความเร่งครูเขียนก่อนนะตรงนี้นะคะก็คือวัตถุ มี ความเร่งวัตถุมีความเร่งและก็มีทิศเนี่ยเข้าสู่ใจกลางโลกนะคะ เราเรียกว่าความเร่งโน้มถ่วงตรงนี้นะใส่สีสักนิดนึง เรียกว่าความ เร่ง โน้ม ถ่วง ความเร่งโน้มถ่วงนะคะ ถ้าสมมติว่า เราไม่คิดแรงต้านของอากาศ ความเร่งเนี่ยก็จะมีค่า คงที่ เราก็เลยได้ว่า g เท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองตามเรื่องที่แล้วที่เราได้คุยกันไว้ นะคะ เราเรียกว่าการตกแบบนี้ว่าการตกแบบอิสระค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นน้ำหนักละ น้ำหนักเนาะ เวท บางคนบอกว่าผมไปยกเวทมา ก็แปลว่าไปยกน้ำหนักมา โอเค น้ำหนักเนี่ยก็คือแรงที่โลกกระทำต่อมวลที่อยู่บนผิวโลก เช่น ตัวเรายืนอยู่บนผิวโลก ถ้าเราอยากรู้ว่าโลกดึงดูดเราด้วยแรงเท่าไหร่ เราก็เอาตาชั่งมาวัด ตาชั่งที่วัดแล้วได้ค่าตัวเลขเท่าไหร่นั่นแหละ ก็แสดงถึงน้ำหนักที่ของเราเองใช่ไหมคะ เรียกว่าน้ำหนักของเรา เราก็จะรู้ว่าโลกดึงดูดเราด้วยขนาดด้วยแรงเท่าไหร่ ซึ่งเราสามารถคำนวณได้ด้วยนะคะ ตัวน้ำหนักเนี่ยก็คือเราจะให้เป็นตัว W ซึ่งหาได้จากเอา M ก็คือมวลเราคูณกับค่าของ G ค่า G ก็คือค่า ความเร่งโน้มถ่วง มีค่าเท่าไหร่นะ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นี่คือเป็นค่าคงตัวใช่ไหมคะ ทีนี้กลับมาดูอีกอันหนึ่งที่ครูอยากจะ คุยกับพวกเราก็คือเรื่องของมวล มวลหรือตัว M มวลนะคะ เราจะใช้ตัวย่อว่า M ซึ่งมาจากคำว่า mass เนี่ยนะคะ มวลจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม กิโลกรัมนะคะ ซึ่งตัวย่อของเขาก็คือใช้สัญลักษณ์ kg มวลคืออะไรล่ะ มวลก็คือปริมาณของสารของเนื้อวัตถุที่ประกอบเป็นรูปร่าง นั้นๆ เช่น คุณครูมีมวล 7 กิโลกรัม ก็แปลว่า นับมวลทั้งหมดที่ประกอบเป็นรูปร่างของคุณครูเนี่ย คุณครูมีมวลเท่ากับ 7 กิโลกรัม ถ้าครูอยากรู้ว่าครูยืนอยู่บนผิวโลก ครูจะโดนโลกดึงครูเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกด้วยแรงขนาดเท่าไหร่ ซึ่งก็คืออะไรคะ น้ำหนักนั่นเอง ก็ไปชั่งที่ตาชั่ง ตาชั่งก็ตีตัวเลขออกมา ปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมามีค่าเท่ากับ 70เนี่ยแปลว่าวัดได้เลยว่าโลกดึงดูดเราด้วยแรงขนาด 70 หน่วยจะเป็นนิวตัน นิวตันนะคะ อ้าวแล้วตัวเลข 70 มาจากไหน ในขณะที่ตอนแรกครูบอกว่าครูมีมวล 7 กิโลกรัม แต่พอไปชั่งแล้วได้ 70 นิวตัน เลข 70 มาจากไหน เลข 70 มาจากสูตรนี้ได้เลยค่ะนักเรียนคะ ดูนะคะ ข้างขวานะ ถ้าเอาละครูมีมวลเท่ากับ 7 กิโลกรัมใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ครูก็เอาไปแทนในสูตร W เท่ากับ M คูณกับ G อย่าลืมนะเป็นเวกเตอร์นะคะ M ในที่นี้ก็คืออะไรคะ M ก็คือเลข 7 ใช่ไหม หนูก็เอา 7 มาแทน คูณค่า G มีค่าเท่าไหร่ นี่ไง 9.8 ก็คูณด้วย G เป็น 9.8 เท่ากับ เท่าไหร่ล่ะ 7 คูณกับ 9.8 เป็นเท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 คิดสิ 7 คูณกับ 9.8 ได้ยัง 7 คูณ 9.8 ต้องใช้เครื่องคิดเลขไหมเนี่ย ได้ค่าออกมาเท่าไหร่เอ่ย น่าจะประมาณ 60 กว่า 68.6 นิวตัน อ้าว ทำไมล่ะ ทำไมไม่เท่ากับเลขนี้ เลขนี้ 70 แต่เราคำนวณออกมาได้ 68.6 นิวตัน เอาละดูนะ ที่เราคำนวณเนี่ย เราใช้ค่า G อะค่ะ ก็คือ 9.8 ใช่ไหมคะ แต่ว่า 9.8 อะเป็นตัวเลขที่มีทศนิยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคำนวณบางครั้งเนี่ย เราจะอนุโลมให้ใช้ G อะเท่ากับ 10 ได้ ซึ่งก็เกี่ยวพันกับเลข 70 ตรงนี้ว่า W เท่ากับ M คูณกับ G อย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างครูใส่อันนี้นิดนึงปึ๊บ เพราะฉะนั้น M ของครูคือ 7 ใช่ไหม G ของครูแทนด้วยเลข 10 ตามที่เราคุยกันตรงนี้นะว่า G แทนด้วยเลข 10 ครูก็เลยได้เลขออกมาเป็น 70 นิวตันเป็นน้ำหนักนี่เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าในการคำนวณที่ต้องการให้ใช้ตัวเลขที่ไม่ได้เคร่งครัดหรือเขาเรียกว่าอะไรอะดูเรื่องของความผิดพลาดมากเกินไปนะคะ เราก็จะอนุโลมให้ใช้ตัวค่า G เนี่ยเท่ากับ 10 นิวตัน 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองได้ แต่ถ้าการคำนวณอันไหนที่จำเป็นจะต้องดูเรื่องของความคลาดเคลื่อนมากๆ ก็ให้ใช้ G เป็น 9.8 ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูก็ดูที่โจทย์นะลูกว่าโจทย์เนี่ยต้องการให้หนูใช้ค่า G เท่าไหร่ แต่ถ้าในเรื่องของเราที่เราจะเรียนด้วยกันเนี่ยครูขอตกลงเป็นอันว่าเราจะขอใช้ G เท่ากับ 10 นะคะ 10 ถ้วนๆไปเลย เนื่องจากว่าหนูจะได้ไม่ต้องคิดเลขเยอะเนาะตกลงใช้ G เป็น 10 นะในการหาค่าของน้ำหนักค่ะ